ผมต้องเรียนว่าการสวมบัตรประชาชนคนไทยวันนี้ยังมีอีกมาก นะครับ นะข้อมูลที่เรามีอยู่ในมือ มีเป็น เจ็ดพัน แปดพัน คนนะครับนะเราจับไป มากพอสมควรแล้วนะครับนะตอนนี้กำลังเอ็กซเรย์ต่อนะครับ นะเพราะฉะนั้นเพื่อจะให้คนไทยมีที่ยืนในการประกอบธุรกิจบริษัทประกอบธุรกิจนำเที่ยวนะครับนะในเรื่องการปราบปรามเรื่องการสวมบัตรเรื่องการไปเพิ่มชื่อในทะเบียนราษฎร์หรือเรื่องเรื่องการสวมสวมสิทธิ์คนตายแบบนี้นะครับนะวันนี้เราร่วมกับกระทรวงมหาดไทยนะครับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ กรมการท่องเที่ยว รวมถึงกรมสรรพากรในการตรวจสอบภาษีย้อนหลังทั้งหมดนะครับ นะเพราะนั้นกรณีบริษัทตงหลินทัวร์นะเจ้าตัวให้นะครับเพราะนั้นจากนี้ต่อไปในเรื่องของบริษัทดังกล่าวนะครับ บริษัทตงหลินทัวร์นะครับนะในส่วนของกรมการท่องเที่ยวนะครับรวมถึง กรมพัฒนาธุรกิจการค้ารวมถึงกระทรวงพาณิชย์นะครับก็จะ ประกอบการจดทะเบียนและใบอนุญาตประกอบการจดทะเบียนประกอบธุรกิจการค้านะฮะรวมถึงใบอนุญาตในการประกอบการจดทะเบียน บริษัทประกอบธุรกิจนำเที่ยวนะครับนะทั้งสองใบอนุญาตต่อไปนะครับ นะเพราะนั้นบริษัทดังกล่าวก็ไม่สามารถกลับมาทำประกอบธุรกิจได้อีกเด็ดขาดนะครับนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นมาตรการในการดำเนินการใน การปราบปรามนอมินีข้ามชาตินะครับหรือว่าคนต่างชาติเข้ามาสวมบัตรนะโดยการเติมหรือโดยการสวมสิทธิ์คนตายนะครับนะกรณีดังกล่าวก็ใช้การสวมสิทธิ์คนตายก็ผู้ตายตายเมื่อปี สามแปดสามเก้านะครับนะทางเจ้าบ้านเนี่ยก็ไม่ได้ไปแจ้ง การตายนะครับเจ้าตัวก็เอาชื่อตนเองมาสวม ในทะเบียนบ้านของผู้ตายก็เป็นคนตายเอง ขณะนี้ปลัดอำเภอผู้ที่รับจดทะเบียน ตอนนี้ถูกไล่ออกจากราชการไปแล้ว พร้อมทั้งดำเนินคดีอาญาและความผิดฐานหนึ่งห้าเจ็ดด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ ท่านอธิบดีกรมการปกครองนะครับนะรวมถึงท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับได้ กำหนดโดยชัดเจนนะครับนะให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวของเรานะครับนะบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับนะรวมถึงกองบังคับการตำรวจนครบาลท้องที่ตำรวจภูธรจังหวัดนะครับนะก็ต้องเรียนว่าเราไล่เรียงในจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเตือนนะครับบริษัท ห้างร้านหรือบริษัทประกอบธุรกิจท่องเที่ยวจะเล็กหรือใหญ่แล้วแต่นะครับนะถ้าสวมบัตรต้องขอให้เลิกทุกราย แล้วเลิกประกอบกิจการเด็ดขาดนะครับนะพร้อมทั้งให้ดำเนินการในเรื่องของ การจดทะเบียนหรือถ้าหากว่าไม่สามารถมีสิทธิเป็นพลเมืองไทยได้ก็ต้องดำเนินการในเรื่องของการ จดทะเบียนในสัดส่วนนะที่เป็นไปตามกฎหมายนะครับ